สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.6 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.6 ค่ะ มาดูกันที่ใบความรู้ของวันนี้นะคะ มีคำชี้แจงดังนี้นะคะ 1ให้นักเรียนนะคะศึกษาจากลิงก์วิดีโอที่ครูส่งให้นะคะ แล้วก็ดูในหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะ หน้า 43 ถึง 46 นะคะ คราวนี้มาดูกันนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมนะคะ ให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะคะ และผลิตน้ำผึ้งนะคะ โดยการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ แต่โปรแกรมเนี่ยทำงานผิดพลาดนะคะ นักเรียนจะต้องหานะคะ การทำงานที่ผิดพลาดนั้นนะคะ แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะอันนี้บอกว่าเดินไปข้างหน้านะคะ เก็บน้ำหวานหันขวา ตรงนี้หันขวาถูกไหม ขึ้นไปข้างบนตรงนี้น่าจะเป็นหันซ้ายมากกว่าใช่ไหมคะหันซ้ายใช่ไหมคะเราต้องนะคะอ่านไปทีละคำสั่งแล้วก็คิดตามไปด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่คำสั่งบอกเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะทีนี้มาดูกันที่โปรแกรมของเรานะคะอันนั้นเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้มาดูโปรแกรมตัวอย่างเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ใช่ไหมคะ หลายชั้นซับซ้อนเวียนหัวในซ้ายในขวา คราวนี้มาดูที่แบบฝึกหัดดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะก็สั้นๆนะคะ มีกี่ช่องคะ ดูผึ้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะคะมีคำสั่งอยู่นะคะ บอกว่าไปข้างหน้าไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน ใช่หรือเปล่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปข้างหน้ามาแล้ว ไปข้างหน้ามาอีกทีแล้ว เก็บน้ำหวานใช่ไหมคะ ต่อไป ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวานได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เป็นรังผึ้งอยู่ เป็นรังผึ้งใช้คำสั่งผลิตน้ำผึ้งนะคะ ไม่ใช่เก็บน้ำหวาน โอเค เห็นไหมคะ เปลี่ยนจากเก็บน้ำหวานเป็นผลิตน้ำผึ้งนะคะเปลี่ยนจากไปเก็บน้ำหวานเป็นผลิตน้ำผึ้ง คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร กดลิงก์ได้เลยนะคะครูยุ้ยจะมีลิงก์ไว้ให้ในโน้ตอยู่แล้ว โอเค นี่กากบาทไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองกดเริ่มดูก่อนนะคะ เห็นไหม มาติดอยู่ตรงนี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะเก็บ น้ำหวานได้ คุณสามารถเก็บน้ำหวานได้จากดอกไม้เท่านั้น ตรงนี้ไม่ใช่รังผึ้ง ถ้าเป็นรังผึ้งเราจะใช้คำสั่ง ผลิตน้ำผึ้งนะคะทีนี้ เราจะดูทีละขั้นตอนว่ามันจะผิดขั้นตอนไหนนะคะ เราไปกดตรงนี้นะคะ กดปุ่มเป็นขั้นตอนนะคะคำสั่งตรงนี้เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลอง ไปดูนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าการ debug นะคะ ปึ๊บ ไปข้างหน้า มาแล้ว19เห็นไหม ไปข้างหน้าถึงแล้ว19นะคะ เก็บน้ำหวาน กินเข้าไปแล้ว ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า มาถึงตรงนี้ นะคะ เก็บน้ำหวานไม่ได้ เพราะรังผึ้งไม่ใช่ดอกไม้นะคะ วิธีการแก้ไขก็คือนะคะ เอาเก็บน้ำหวานนี้ทิ้งไปนะคะ ลากไปใส่ที่ถังขยะด้านซ้าย แล้วเราก็นำผลิตน้ำผึ้งมาใส่ ลองดูซิ นะคะ ถูกต้องไหม ถูก ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ถูกแล้วนะคะ คำสั่งที่ถูกต้องคือ แบบนี้นะคะ เราก็ลอกบล็อกคำสั่งที่ถูกต้อง ลงไปใส่ในสมุดได้เลย บล็อกคำสั่งตรงนี้นะคะ บล็อกคำสั่งตรงนี้ โอเค ถ้าใครเล่นไม่ได้จริงๆ นักเรียนก็สามารถศึกษาจากในหนังสือได้เลยนะคะ อยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะคะ นะคะ อยู่หน้า 43 ถึงหน้า 46 นั่นเองนะคะ โอเค พอลองเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำคำสั่งที่ถูกต้องนะคะ นำคำสั่ง อันนี้คือหน้าจอที่เปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นำบล็อกคำสั่งนะคะที่ถูกต้องนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ เราจะใช้คำสั่งอะไรบ้างนะคะลองดูนะคะ ลองดูในหนังสือมีอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ